สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอ้ย นาทีระทึกพี่น้องเอ้ย บ่เคยมาจักเทื่อ <laughs> มีแต่มือสมัครเล่นเด้นี่ เอ้า เอ้า สิไว้ <laughs> มือต้องเจียดิ โอ้
เราพบยูทูบเบอร์แล้วครับนี่ ยูทูบเบอร์มาแล้ว
โอ้ย รอไป
ครับ อยู่นคร
เสร็จแล้วหัวหน้า มันไปทางเลยน้ำ เฮาบ่จักเลย
ลองเบิ่ง
เขาไปทางเลย ฮะ
เป็นมือกล้องเขาเนี่ย มา มา มา
เอามาแขกมือกล้อง
ครับ
เอาตัวเขาละ
บ่แล้วจัง
แล้วมาแขกนะเป็นมือกล้อง
บ่ ถ่ายสองอย่างเลย
บ่ บ่ บ่
คนละฝ่ายกันเด้ มันบ่เข้ากันเด้
มึงก็ส่งอันนั้นมาได้อยู่
นี่นะ อันตรงนี้นะ
ให้มันเว้านำ
เอาตัวนั้นเป็นตัวฟังตัวบัง
ไล่ต้นให้กูนี่นะ
ต่อได้เลยเหรอ
ได้ ได้ ได้
ไล่ไป ไล่ไป
มึงโอนเข้าวันเนี่ย เมสเซนเจอร์หรือบูทั้งไลน์เลยได้เบิด
ไป
ที่ห้าจะ
ได้
นี่
เฮ้ย พี่น้องเอ้ย ทุลักทุเลขนาดหมดสองฮัท น้ำไหลแฮงขนาด ผือหมดเลยทางพื้นน่ะ ปลามีอยู่นะที่ไหน มี แต่ว่ามันตีนมันปื้ดเนาะ บ่แม่นตีนมันปื้ดอ่ะ แฮงโพด มีอยู่ มีอยู่ ตีนปื้ด เฮ้ย บ่แม่ ดึงให้หลัง ดึง ดึง ดึงให้หลัง บ่แม่ บ่แม่ ตัวปลา ตัวปลาก็ยังถืกอยู่ มันตีปื้ดบ่ บ่แม่ พุ้นน่ะ มีก็จะถืกอยู่เลย คันมันน้ำบ่ไหลแฮงก็ได้การ
มีปลาอยู่ครับ
มีอยู่ มีอยู่ นี่ ขายจะปล่อยไปเด้ ปล่อย บ่ คำเฮาเอากายไปจักหน่อยข้างในเด้พุ้นน่ะ สิไป บ่ คำเฮากายไปจักหน่อยข้างในเด้ เพราะว่ามันบ่มีเฮ็ดเท่านั้นแล้วอยู่หั่น มันมีอยู่ที่ใบป่านะเนี่ย
เพียบเลยครับ โอ้ ปลาได้ครับ ปลาได้ ได้ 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 ปลาขาว
โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่นะ โอ้ โอเคแล้ว โอเค
ปลาอยู่ โอเคแล้ว บ่ได้อยู่แล้ว ปลาอยู่บ้างบ่ได้อยู่ ฟังทีนี้ปลา
เอาขอหน่อย
จะให้
บ่ บ่ เฮาไปซีเรียสโพด เฮามาฮอดพีจะเข้ากันเลยสิไว้จ้ะ อย่าเบิ่นเนี่ยนะ เบิ่นเนี่ย
พี่น้อง ผมเป็นพี่น้อง
เอาดู
ปลาครับ ปลา
เอาดู แปลงดู
เออ ได้การแล้วนี่
ข้ามไป ข้ามไป
ก็เลิกเฮียเขาไปห้องเลยแล้ว
ปลาหลายปานนี้
ได้การ ได้การ
ขึ้นมา ขึ้นมา
ได้การแล้วนี่เนาะ
ปลาเยอะไป
โอ้ ปลาขาว ปลากระมัน
เฮ้ย เอาอะไรไปใส่ปลา
มึง มึง แม่
เออ นี่ นี่
หาเนี่ยนะ
เออ พี่น้องเอ้ย ได้การ ได้การ
เอาดิ
ขาดเจ้า
ที่ใส่ปลา
อันนี้ก็ขาตะเมาด้วยก็ได้ ดึงพิษ ดึงเมาอยู่หั่น
ที่ใส่ปลา อันไปเพื่อเอามา กล้องโฟมเจ้าเอามา เจ้าเอามาลงมาข้างบ่
หันไม่ลงมาดิ
อยู่กันเลยเฮียนพุ่น
พูดแล้ว อยู่นำโต๊ะพูดแล้ว
โอ้ โอ้ย สิไหวเอ้ย อยู่โต๊ะพุ้น ครับ
อ๋อ ปลานางถึกบ่นี่ คักๆๆ เอาจักสองสามลอง เฮ็ดไปย่างเนาะ
ปลาอยู่ตัวฝั่งว่ามันออกไป
ได้กัน ได้กัน
กูบ่เคยดึงมัน
อ้าว แต่มันมองพื้นเนาะ
โอ้ บ่เจ็บที่แกแม่นมองนี่ละ
เป็นแต่เจ้าบ่เอาอันกล่องโฟมมาให้ปก โอ้ย ตายห่าหมดเลย มีไส้คำลี หมดสภาพกล่องโฟมมาไว้หานนั้นกินเหล้าตะไส้ มีประโยชน์อยู่ตะไส้ บ่มีหยังเลย โอ้ย ปลาเน่าหมดแล้วมื้อนี้ โอ้ย ตายห่าคนเลย
เน่าก็เอาวะ ก็มันได้
เออ โอ้ย โอ้ย มันได้อยู่แล้ว
เห็นได้คู่บาท บ่ตัวหนึ่งก็สองตัวแล้วมันต้องได้
สิไป
แต่ละบาท
อันน้ำแข็งมาแต่เปลืองน้ำแข็ง เจ้าจ่ายค่าน้ำแข็งข่อย 10 บาทเด้อ ข่อยเสื้อ 10 บาทแล้ว เออ เจ้าเป็นผู้ลืมเด้
โอ้ย ยังบ่แห้งดอก
เอ้า บ่แค่มันฮอดลีพี่เลยเด้นะ เบิ่งมันเนาะ บ่แค่ไปเอาเฮียฮอดลีพี่เลยนะ ไปเลย เอาเข้ามาบ่ได้ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย แต่แม่นมันม่วน
ปลา เออ ปลานี่นะ
บ่แม่นปลา
บ่แม่นหวา
ปลากระจายเนาะ
คนไหนเจ้าค่อยไปเอาสอนกล่องโฟมนะ
โอ้ย ไปก็ได้
ก็อย่าเนาะ มันบ่ฮ้อนเนาะ
จวด เฮียจวดไปก็ได้ แล้วย่านแต่มึงลงรางกันเนาะ
บ่
มืดเฮาก็เมียแล้ว
มืดบ่
เออ
ตี 4 ตี 4 ตี 5 พุ้นน่ะ
แก้มันมืด
เออ แล้วแต่ บ่มีไปเอาเด้อ
ฝั่งลาวพุ้นละ
เบือนใส่ทางนั้น
ฝั่งลาวไกลเลยฝั่งลาว
เอ้า บาทแรกก็ได้การเลยเนาะ สิไว้เนาะ ทอดนี่เนาะ ปลาสนากอ๋อ ปลาเตอมีหมดเลยนี่ ปลาเตอเขาเอิ้นปลาสร้อยอ๋อ
ยาวๆเนาะ ปลาเนาะ
ปลาสร้อยปลาหัน
ปลาสร้อย ปลาเตอปลาสนากนี่ เนี่ยนะ ไม่เปาะ อย่า
บ่ได้เอาเพื่อดอก
เปาะ ปลาสนากนี่นี่ ปลาสนากน้อย
ลูกมัน
ลูกปลา สิไปว่าลูกมันแม่นมันก็ได้ ลูกมันมันก็เป็นหัวเป็น <laughs> เออ เอา เออ พายเฮือบ่เป็น มึงตายโลดละมื้อนี้ เออ อะไร แขกพายเฮือเนาะ ไปเพื่อพา ตาสาย เบิ่งเด้อลูกน้องเจ้า
ไม่เพื่อว่าไปแก้หมอ
ช่วงอะไร กูช่วงอะไร กูบ่
อันไอ้พวกขึ้นเฮือกูปิ้นเลยว่าสิไหว บ่ปิ้น
เล่าดีๆ เพื่อว่าไปแก้หมอ
โอ้ตายเลย คือมีหน้าที่ปลดก็ปลดไปเด้อ
โดดน้ำแล้วว่า กึ่งลอยน้ำ ใครจะกึ่งลอยน้ำ กึ่งจมแล้วเรือแล้ว
ใช่
บอกว่าตายเมาก็ได้
บ้านแนวอยู่ทางเด้อ
โอ้ย แต่สายบ่ลูกน้องเจ้าน่ะเมาซะเมาปานนี้ เป็นติ
แคมของพุ่นแหละ
นอนข่อย
ท่าห้วยเดื่อมีแต่เกาะ
บ่ได้แล้ว ได้นอนนี้ก็ตอนนี้
ท่าก็เดื่อ
ท่าก็เดื่อ
ท่าก็เดื่ออยู่กันเลยนี่ ฝั่งไทยหรือฝั่งลาว ฝั่งลาวบัดนี้
เออ ห้วยขมิ้นน้อยติเขาบอก
ฝั่งไทยอยู่กันเลยเนี่ย พุ่นแล้ว โอ้
เมียเจ้าไล่เลยนะ ใช่ เมียเจ้าไล่
เออ ไล่มัน
เรื่องแรกกันนี้มา
ไปห้วยขมิ้นน้อย เออ
อยู่ไสนี่ติ ท่าก็เดื่อไส ห้วยขมิ้นน้อยเพิ่นว่า เจ้าอยู่ไสแบบประเทศไทยอยู่แล้วมันบอก
เจ้า
ฝั่งไทยอยู่กันเลยกัน พุ่นแล้วเลย จะขาไม่รอด
ยังบ่แล้ว
เจ้าบ่มาปลดเนาะ
เฮาเอาสิเลยนี่
เอ้ย แต่ว่าเอาสิแล้วก็
เอารถมัน
จักมันจะกินยังไงได้
น้อยใหญ่ก็ขาวะ
อันนี้มันบ่ขาดเด้อ มีแต่ตัวน้อย
มันบ่มีปลา
เป็นสิเรื่องหัวหน้ามื้อนี้ ประสบความสำเร็จอยู่บ่ หัวหน้าใส่ เป็นสิเรื่องประสบความสำเร็จอยู่บ่ ได้มาเด้ อันดับแรกเขาได้มา ได้มา
เขาบ่ได้ว่าหน้าปลาเลย
เออ ปลาที่เขาว่าปล่อยก็ได้ มันตายแล้วก็ถือแล้วก็บ่ได้ปล่อยเลยเนาะ เขามันยังบ่ตายนี่ปล่อยพี่น้อง
ย่านเราท่งเมียนี่ ได้ก็ย่านเราท่งเมีย ปลาเจ้าละใส่
ก็ได้อยู่ มันก็ได้การมีคนอยู่นะ
แรกว่าคุยกันเนาะ
เอามือ
มาฆ่าจะยกขวดเราข้าว
เดี๋ยวล้าง ล้าง ล้างสิไว้ นี่เนาะ <laughs> เลย นั่นเหรอ ขึ้นมานี่แหละ เรียบมานี่
เออ นี่ไง เข้ามานี่
เจ้าจะค่อยไปเจ้าจักบาทละ
บาทเดียว
เดียวนี่แหละ
นี่ นี่ กดไปอยู่เนาะ
ลงไป
เอาอีกบาทซะเด้ อีกบาทซะเด้
บ่ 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 บ่
นี่หม่องเดียวนี่ นี่ แต่ลงมานี่ก็ได้
หม่องเดียว
โอ้ มันสิเป็นหม่องพอดีอันนั้นน่ะ
บ่ มันที่มันเรียบอยู่ดิ
บ่ดีหาดพอดีอันลบกันนะ น้ำ
ลบกันนั่นน่ะ
เออ หม่องน้ำลบกันนั่นแหละ ระหว่างแยกน้ำอะ ปลามันสิอยู่หั่น
เออ
เต้นช่างๆ ออกไปไง ผู้ดีตก มันตกอยู่แน่เมื่อกี้นี่
ทำนี่แล้วพอดีแล้ว
ปลาใหญ่อยู่นี้
ปลาใหญ่อย่างนี้
ยอดเลยอะ แล้วตัวเสียคุยจะปั่นมันมาจากไหน โอ้ ลงไปเลิกไล่เด้ หัวหน้าเด้ ผู้ไปนำเอาเด้
บาทเดียวอยู่
บ่ บาทเดียว อันไล่ที่เสื้อกระต่ามาบาทเดียว ที่มาเทเสื้อสองบาท
สองบาทรวมกันสองบาท บาทแรกเอาแก้นำกันเลยดิ
เออ เออ
อันให้กูแก้อันสี่คนแต่กูบาทเดียวอะนะ
ก็คือว่าออกไปอันตรงหมอก็ได้ก็แก้ลงมา
ก็บาทเดียวแล้ว
แต่เฮาคือได้ 10 ตัวลุงสัน 11 ตัว เอาไป เอาเฮียที่เจ้าได้ลืมเฮีย
มื้ออื่นเจอกันอีก
ครับ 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 เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะ หัวหน้าเนาะ สวัสดีครับ ทีมงานบ่าวญ้อสายจวดพี่น้อง
โอ้ มันคักโพดแล้ว บัดนี้ก็เลย
ถุงนี่ใส่อันนี้
มีแค่ประจำมีแค่
โอ้ย นั่นช่วยอย่างนั้นครับ
เลยแค่จะไป
จะ